ค่ะวันนี้น่าจะมารีวิวนะ เห็นไหมอะไรเอ่ยนารูโตะนั่นเองนะคะ อันนี้จากค่าย G5 Studio ค่ะเห็นปะ เท่มาก เดี๋ยวเราไปเริ่มประกอบกันเลยนะคะ นี่ง่ายมากนะคะ อุปกรณ์แบบไม่ได้มีเยอะมาก แล้วก็ใส่ฐานเข้าไปก่อน แล้วก็ใส่อะไรอีก งั้นเริ่มประกอบจากตรงตัวเลยแล้วกันนะนี่เราก็ใส่เข้าไปเลย นี่ ประมาณนี้ ใส่ดึ๊บเข้าไป แล้วก็ใส่อะไรอีก อ่ะอย่างนี้ ง่ายไหม ก็ไม่ได้ยากนะทุกคน แล้วก็ใส่ตรงขา เห็นปะง่ายมาก แล้วก็ตรงนี้ใส่เข้าไปเลย อ่ะใส่ไง นี่นะคะได้แล้ว สวยมาก เห็นปะนี่ให้ด้านหมุนให้ดู แถมแถมแถม